สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถขนเงินขนทอง รถกระบะสวยๆครับ มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้เป็นทางเลือกนะครับ เอาไว้แล้วตามเบิ้งเลยครับ นี่ นี่นี่กับรถกระบะดีแม็ก isuzu ดีแม็กปี สองพันหก เนี่ยตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ทองครับสีฮิตฮอตของตลาดกันเลย อ่าครับเจ้าทะเบียนย่อยักษ์ขอไข่สี่สองสามสองตัวนี้เลขทะเบียนก็สวยครับตัวนี้เป็นปี สองพันหก ครับเครื่องคอมมอนเรล อ่าตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล อ่าเป็นเกียร์กระปุกเอาวันนี้ขึ้นชื่อว่าประหยัดอึดถึกทนสำหรับตระกูลอีซูซุวันทออ่าเพื่อนเพื่อนสนใจ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆอยากได้เป็นทางเลือกสนใจเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านไปขนข้าวของเครื่องการเกษตรหรือไปใส่ในชีวิตประจำวันเอาติดตามเบิ่งขับชมเบิ่งน้ำกันไปพร้อมๆกันว่ารถคันนี้น่าใส่ส่ำใดแต่ว่านี่บ่ได้ติดสตาร์ทให้เบิ่งนะครับถ้าสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยพอมีเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นขึ้นหน้าจออยู่แล้วครับส่วนราคาก็สอบถามกันเลยครับเดี๋ยวแจ้งราคาขึ้นบนหน้าจอให้เพื่อนๆได้พร้อมแต่ว่ารถอยู่นี่ครับนี่สามารถผ่อนดาวได้นะครับราคาก็บ่แพงนะเอาจังตัวนี้ครับนี่ปี สองพันหก หน้าตาใสๆล่อๆเหลาๆเลยครับสีบรอนซ์ทองสีพร้อมไปขนเงินขนทองครับนี่เอาให้เพื่อนๆได้ชมกันจังตัวนี้ก็ดอกยางหนาๆเลยนี่ใส่อีกเงาๆครับนี่เป็นล้อแม็กพร้อมนะครับซุ่มล้อนาให้เบิ้งกันแบบแห้งๆกันเลยนี่ครับนี่ สวยๆครับบ่มีมองแยกมองแตกมองเยิ่มนะเบิ้งคัดส่งคัดซี่เพิ่นครับนี่ตั้งใต้ท้องตั้งใต้ มีรอยดามมันเถอะครับคัดซี่สวยนะครับอ่าเป็นรถพร้อมใส่งานมันเถอะครับจังด้านทั้งแก้มนี่กับบ่มีรอยขีดรอยควันตัวนี้การันตีได้ว่าน่าใส่มันเถอะครับสำหรับรถกระบะอ่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นรุ่น slx เพิ่นว่าครับตัวท็อปกับกุญแจรีโมทครับนี่แล้วก็พวงมาลัยพาวเวอร์ครับน้ำซ้ำนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า <laughs> เอาเบิ้งทั้งหน้าทั้งในไปพร้อมครับเบิ้งไปพร้อมๆกันเลยครับนี่แถวแถวหิมขีบขอบประตูพวกนี้ก็เอาให้เบิ้งกันใกล้ๆชมกันเบิ้งจ่อๆครับน็อตนี่เดิมซ้ำใดเฮาก็ชมกันเอาเด้อเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆก็ได้เป็นรถกระบะที่น่าใส่กันเลยเป็นตัวที่ว่าประหยัดน้ำมันประหยัดการดูแลรักษาครับนี่เบิ้งไงตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับภายในหน้านั่งครับคอนทรงคอนโซลนี่โอ้บอกเลยว่าบ่มีรอยแตกรอยเยิ้มตัวนี้พร้อมสมบูรณ์เลยครับสำหรับรถกระบะดีแม็กก่อนเถาะอีซูซุปี สองพันหก นะครับอ่าทั้งเทิงครับนี่หลังคงหลังคาผ้าบงผ้าใบ เอาโดยรวมแล้วดูเบิ้งกะสะอาดนะครับเพื่อนๆยังสะอาดนะครับนี่ทั้งเบาะหลังเบาะแคบนี่กะ อ่าน่าใส่ครับนี่ใส่ได้อีกยาวๆกันเลยครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกบอกไว้ก่อนแอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่แล้วสามารถผ่อนได้ครับอ่าติดต่อกันเลยครับอยู่ทางร้านครับนี่เอาสีสัน โอ้สวยครับ สีบางๆครับนี่บ่ทันได้ผ่านการเฮ็ดสีมาเลยวันทอหลังคาสวยครับบ่มีรอยแตกรอยเยิ้มวันทอครับนี่หลังคงหลังคาบ่รั่วนะครับอ่าไฟเบรกก็ออกนะครับเอาเบิ่งกันใกล้ๆชมกันจ่อๆช่วงล่างล้อหลังครับนี่ทางด้านผู้โดยสารคัดซี่แห้งๆดำๆแห้งๆเลย เออตัวนี้น่าใส่นะครับนี่ดอกยางกันหนาๆครับนี่ใส่ได้อีกยาวๆแต่ว่าอายุปีเพิ่นก็อาจจะหลายจักหน้อยสำหรับดอกยางเนาะ อ่าเพื่อนกระบะทั้งหลังครับบ่มีรอยตำหนิวันทอสวยครับแม้กระทั่งอ่าตัวกันชนท้ายเออกันชนท้ายนี่ก็สวยนะครับยังถือว่าเป็นสภาพที่น่าใส่กันเลยอ่าเบื้องช่วงล่างครับทั้งหลังครับมีล้ออะไรให้พร้อมเออตัวนี้ก็น่าใส่ไปอีกอย่างเอาเปิดฝาท้ายให้เบิ่งสักก่อนครับนี่เพื่อนกระบะแม็กไลเนอร์นะครับมีให้ใส่ให้เห็นเลยครับตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คท้ายยังคือเดิมเหลือคือเก่าครับนี่ให้เห็นครับมีจักเม็ดจักเม็ดให้เบิ่งกันเลยว่ารถคันนี้นี่บ่มีการว่าถือส้นท้ายมาแน่นอนการันตีครับว่าเป็นเดิมๆเลยวันเถาะอ่าตัวนี้ก็ยังคือเดิมครับนี่ทางฝั่งขวามือผู้ขับนี่ก็ได้เออเอาให้เบิ่งกันใกล้ๆสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเนาะเป็นทางเลือกนะครับเพื่อว่าอยากได้สนใจรถกระบะอีซูครับสภาพดีๆปิดให้เบิ่งก่อนกรึบๆนี่กา เบิ่งกันไปพร้อมๆครับสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับอ่ามีตำหนิอยู่ท้ายครับนี่อยู่กันชนเพิ่นอยากมีอ่าสีร่อนนิดนึงครับนี่จังตัวนี้ก็มีห้อยนิดนึงครับแต่บ่แม่นปัญหาบ่ใช่ปัญหาสำหรับการใช้งานเฮาครับถือว่าเอาไปแล้วนี่สวยสมบูรณ์แบบ ครับฟังเสียงครับเพื่อนกระบะหลังครับ เสียงเหนียวโอ้ปังปังปังเลยครับเสียงงามมากครับ <laughs> อันนี้ซุ้มล้อทั้งหลังครับนี่ทั้งขาด้านครับนะครับด้านโซเฟอร์ครับนี่ เบิ้งคัดซี่ครับหนึ่งแห่งกันเลยครับนี่เอาเบิ้งช่วงล่างคัดส่งคัดซี่สวยๆเลยครับตัวนี้ พอท่านได้ผ่านการดาบมาเพิ่นต่ออ่าสีข้างๆรถ ดาบมีบ่แทบบ่มีรอยขีดรอยควันครับน้ำซ้ำรถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าบ่เคยทำสีมาก่อนนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานเป็นสีเดิมจากเจ้าของเก่าเพิ่นถือว่าเป็นคนที่ดูแลรถเติบมันเถอะเจ้าของเก่าก็ได้ครับนี่เบื้องขอบประตูครับ อ่าลูกยางขอบประตูก็ดีๆเดิมๆนะครับเอายังใส่ได้คือเก่าวันเถอะเม็ดองเม็ดอาร์คอ่าอันนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งไปเลยครับนี่ มีรอยดึงให้เบิ่ง <laughs> เม็ดอาร์คนี่ให้เบิ่งคือเก่าครับยังคือเดิมเหลือคือเดิมวันเถอะเอาส้มไปใกล้ๆส้มกันจ่อๆครับนี่ภายนงภายในครับนี่พวงมาลัย power ครับมีแอร์แบ็กพร้อมครับนี่เบรกก็มีเบรกอ่า ตัวนี้ครับเหนียวก็ อ่านี่ครับโอ้กินหอมๆอยู่เลยบันทองเบาะผ้ากำมะหยี่เกียร์กระปุกกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ประตูปิดเกือบๆโอ้ เดี๋ยวให้เบิ้งห้องเครื่องครับ เปิดห้องเครื่องให้เบิ้งก่อน ครับส่วนเลขไม่เออนี่กะจังโทษถามเพิ่นเบิ้งได้ครับเด้อ ครับรายละเอียดผู้สนใจเพื่อนๆคือจะได้เอาไว้ติดเงี้ยนติดซ่านคือจะไว้ใช้ประจำบ้านเป็นขนเงินขนทองเข้าบ้าน อันนี้ซุ้มล้อหนานะครับฟังขวามือนะครับ เออสำหรับผู้ อ่าสนใจ นี่เอาเปิดให้เบิ่งก่อนครับฝากระโปรงห้องเครื่อง โอ้ สวยครับห้องเครื่องนี่งามๆแห่งๆกันเลยครับ นี่ นาใส่กันเลยเด้อเพื่อนๆ <laughs> เอาตะกงตะเก็บให้เบิ่งกันก่อนไล่ให้เห็นมากครับนี่ฝากระโปรงเนี่ยแทบบ่ทันได้ผ่านการขันกันแกะกันแยะมาครับกล้องเออพีกล้อง เอ บี เอส กล้อง อี ซี ยู ครับนี่เอาขั้นนาครับขั้นนาเดิมๆให้เบิ่งกันเลย นี่ครับนี่ ให้ชมให้เห็นกันใกล้ๆกันเลยครับ นะว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนครับนี่ส่วนเครื่องยนต์ก็บ่ได้ติดให้เพื่อนๆชมให้เบิ่งๆนะครับฝากระโปรงครับมีสติกเกอร์ให้เห็นพร้อมบรรทออ่าราคาขายจำหน่ายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ราคาขายกันบรรทอเอาว่าแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลยครับนี่เอาว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับที่ได้หารถสวยๆรถงามๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้ชมกันต่อไปขอบคุณครับ